ความใจของเราคือเฮ้ยลงทุนเป็นแสนนะเว้ยแต่ว่าคุณไม่ได้เงินค่าวิวอะสี่สิบล้านวิวอยู่ไหนวะ เออ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนวะเงินสี่สิบล้านวิวอยู่ไหนวะ ก็ไม่เคยไปถามเพราะว่าเออแล้วแต่มันทำบุญทำทานไปทำบุญไปเลยให้ไปเลย อืมเพราะว่าบริษัทเพลงบอกคือซื้อบริษัทอ่อนเพราะเขาบริษัทโตเกียวมิวสิกเพลงมันไม่เพลงไม่ดังก็จริงตอนนี้แต่ว่างานมันเยอะเพราะเราไม่หากินกับเพลงเราหากินกับ ความสามารถในการในเทรนเราโตเกียวมิวสิก อืม นั่นแหละ ก็แค่นั้นก็ต่างคนต่าง เดินที่หนาวจริง แล้วก็ฝากถึง หลายคนที่ว่า มันบ่ให้ร้องเพลงมัน มันเพลงห้าบริษัทมันร้อง บริษัทท็อปไลน์มิวสิก บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ ฟังนะ ฟังนะ เพลงหมาแลกคุ เพลงปล่อยน้ำใส่ลาน้องเน่ เพลงต่างๆเจ้าของลิขสิทธิ์คือคุณพ่อนะฮะทวีชัย เจ้าของบริษัทท็อปไลน์ท่านเมตตาให้เราร้อง เราขออนุญาตการร้องถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราร้องได้อืม เพลงปล่อยน้ำ เพลงหมาแลกคุเพลงต่างๆทุกเพลง หรือเพลง ที่ใครเอามาร้องเพลงท็อปไลน์ไดมอนด์ นั่นคือเจ้าของคือคุณพ่อในห้างทวีชัยท่านอนุญาตแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกร้องไปเลย เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์คือ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอ เออ อันนี้บ่อยฟังบางคนอาจจะบ่รู้ว่าบางคนอาจจะแบบ เฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องให้มันร้องเพลงเฮาที่ล่ะ เจ้าของเพลงคือคุณพ่อในห้างทวีชัยหรือบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอท่านเมตตาให้เราร้อง <laughs> ทุกเพลงของ ทุกเพลงของสังกัด โตเกียวเอ่อสังกัดท็อปไลน์เราร้องได้หมดเลย โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราไม่ร้องเพลงสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเราไม่ได้รับความอนุญาตจากทางต้นสังกัด อันนี้อันนี้จะบอกไว้ก่อน อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่า เขาจะขออนุญาตจากทาง ว่า
ไม่มีอะไร
จะเอาอะไร มึงเขามาอย่าง
อ๋อไม่เห็นว่าอะไร
อย่าเขามา
โอเค
มึงเดี๋ยวมึงมึงที่เนี่ยน้องกู
หนูจะมา
อีพีสี่สามมึงรับบทหนักกว่าก่อนด้วยล่ะ
เออ
ป้าห่วงยางนี่ยังน่ะ โกกี้ห่วงยาง เปิดประเทศวันนี้ไม่เพียงเดียวเขาบังเงินหรอกบังเงินก็ต้องลองนะครับบังเงินก็ต้องบ่ได้ว่าอย่างนั้นหลักก็สบายใจที่กันเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าข่อยก็ไม่ได้หากินกับเพลงนี้คือกัน <laughs> แต่ว่าทุกคนร้องได้หมดนะ ในประเทศนี่ร้องได้หมดเลยทุกวงร้องได้หมดเลยไม่ผมไม่ได้ว่านะครับใครอยากร้องผมขอบคุณด้วยซ้ำวงหมอลำวงดนตรีเอาไปร้องเลยเพลงบ้างไฟแสนผมอนุญาตให้ไปร้องเอาไปร้องเลย พี่นภัสกลับไปร้องเลยผมบอกว่าเอาไปร้องเลยเพลงบ้างไฟแสนไปร้องเลยพี่น้องไทย เอฟ ซี อันไทยวงดนตรีต่างๆเอาไปหากินเลย นะครับ อันนี้พูดให้ฟังว่า ถ้าจะมองว่าผมเห็นแก่ตัวหรือว่าผมใจดำผมใจร้ายผมรังแกไม่ถูกต้องเพราะผมไม่เคยได้ประโยชน์จากตรงนี้ มีแต่คนร้องกับเจ้าของช่องที่เขาได้ ประโยชน์ฉันได้คืออะไรอ๋อเจ้าของเพลงถือไว้ซื่อนี่เพราะฉันไม่เคยไปเรียกร้องสิทธิฉัน เพราะฉันเป็นคนมีจิตสำนึกฉันเห็นอกเห็นใจ ว่าอย่างน้อยก็ให้เขาหากินเออก็คิดจะมาตลอดเวลาเลยพี่น้องแต่พอคิดไปคิดมาแล้วมันมันบ่ได้ว่ากูดีต้นนี่ มันบ่ได้ว่ากูดีประเทศอืม ประเทศมันยังทิ้งท้ายสุดท้ายแล้วมันกันอันนี้คือเรานี่แหละเรื่องของเรื่องคืออยู่ซื่อๆบ่อยากอยู่ อืมแท้นี่อยู่ซื่อๆมองแม่แม่ ลองคิดดูนะว่าเหตุการณ์ที่ต้องมีเกิดการระงับการเผยแพร่เพลงลบเพลงมันเกิดมาจากใคร หนูต้องคิดนะลูกว่าคนที่อยู่รอบข้างหนูนี่มันเป็นแบบไหนทำให้ตัวหนูถึงไม่ได้ร้องเพลงนี้ อันนี้สิ่งที่ฉันอยากพูดว่า ฉันกับบ่เคยว่าสิบระงับผู้ใดร้องเพลงแต่ในเมื่อมึงกับสร้างกูมึงกับว่ากูดีเออมึงกับยังคอมเมนต์ด่ากูอยู่แล้วมึงเป็นยังต้องร้องเพลงกูแล้วมึงต้องหาเงินจากเพลงกูว่ะ เออแล้วกูก็ไม่ได้กำไรจากมองนี่อีกแล้วกูก็ถือสังคมมองว่า เอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบใจดำ ใจไม้ไส้ระกำอย่างก่อนอย่างก่อนขนาดอื่น ใจดำ นั่นแหละเราก็คิดว่าเอ๊ะ สุดท้ายแล้วทำไมเราถึงจะต้องมานั่งเป็นคนดีให้โดนรังแกหรือโดนเอาเปรียบเองโดยที่ คือแบบนี้มันมักโพดมักวาเนาะถ้าสังเกตทุกๆเรื่องทุกราวที่ เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากฉันเลย ฉันจะมี react นอกจากมันเกินไปทุกอย่างที่มันมีไลฟ์สดคือถ้าเกิดคนหนี react มาอย่างสี่ผมก็ถึงจะ ตอบกลับ ถูกไหม อืมเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอย่างเกิดจึงเกิดขึ้นจากละครเวทีซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พูดถึงอดีตใครไม่ได้พูดถึงเรื่องผมชีวิตก่อนที่ผมตั้งค่ายเขาพูดถึงเรื่องตั้งค่ายแล้วเห็นคลิปวิดีโอแค่นิดเดียวตกสะเพร่อเป็นบ้าโพดขึ้นโดยไม่มีสติ ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นวุ่นวายก่ายกองและเห็น ธาตุแท้และสันดานของคนซึ่งตอนนี้ก็เห็นธาตุแท้ของผมแล้วนี่ ว่าธาตุแท้ผมเป็นยังไงธาตุแท้คือกูไปไหนเงินจากบาทจากเพลงนี้ นี่ก็ธาตุแท้ของฉันเออก็บอกให้มันหลอนๆซะเพราะ เอฟ ซี ติดตามไปจากคนคนมักหลอนฉันไม่ได้มีรายได้จากเพลงนี้สักบาท อืม YouTube กูไม่ได้ค่ายอดวิว แล้ว ฉันจะไปเอาชนะใครได้ ฉันเอาชนะเรื่องอย่าง ฉันได้ความชนะจากอย่าง เงินกับบ่ได้อีหยังกับบ่ได้ สมบัติกับบ่ได้เงินยูทูบกับบ่ได้บ่ได้อย่างจักอย่างคนกระดาเพิ่มมาเฮามักเว้ามักเว้ามักบาบ่จบบ่สิ้น โอ้ยกูบ่เงินเขาปอดทุดอกบาแต่สู ได้ดีกูก็ดีใจนำก็ย้ำอยู่ว่า ลูกเต้าเราหลานเฮาอยู่นำเขาเบิด เฮาสิไปคิดเล็กคิดน้อยเฮาบ่คิด แต่ส่วนมากเริ่มมาก่อนระบาดมาหาเฮาก่อน หนึ่ง เบ้ากวนว่ากวนเบ้ากวนขืนกวนล่อเลี้ยนกวนแล้วพ่อกูตอบกลับเขาแกว่าอ้าวบักเตอร์เลียนต่อแย่ละปากปากผู้ยิ่งนิสัยกระเทยคิดดีๆตั้งสติดีๆสิว่า อยู่ดีๆเป็นเป็นมือเป็นคนว่าผมสิว่านางอะไรสดดาคนติคันเขาบ่อยผมกวน ถูกไหมอันนี้ถูกไหมพี่น้องเอาฟังพี่น้องมีว่าบอกบอกว่าถูกบอกว่า ข่อยสิไปหาละล้านคนเห็นอย่างในเมื่อข่อยก็อยู่ข่อยมีความสุขดีมันเป็นประโยชน์อย่างที่ข่อยจะไปอะไรสดดาคน เป็นมือเป็นเป็นขึ้นตื่นขึ้นมาอะไรสดดาคนพูดาคนติมันไม่ใช่ มันเกิดจากอะไรเกิดจากคุณ ไม่ยอมแพ้ไม่ คืออยู่บยากหาเนี่ยว่าเบาหาเนี่ยว่าให้เขาต้องตอบกลับ แล้วฉันจะต้องยอมเหรอในเมื่อฉันก็เป็นลูกพญานาคเหมือนกัน อืม ในเมื่อเราก็เป็นรูปพญานาคเหมือนกันทำไมเราต้องยอมให้คนมาเอารัดเอาเปรียบเรา พูดย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจากเหตุการณ์เหล่านี้คือผมไม่ได้เงินอะไรจากบาทไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีหยังแต่ความถูกต้องมันตรงนี้ ในเมื่อ สัญญากับสีฟรีเพลงกับลองได้เงิน กูไม่ต้องการมาตอบแทนบุญคุณฉันเธอบ่ต้องการสมมติตอบแทนบุญคุณกูแต่ว่าบ่ต้องมาทำลายกันในบ่บ่ต้องมาว่าแซะบอกกันแน่กันแหน่บ่ต้องมาคอมเมนต์มา รู้ไหมว่าชุดนี้มันราคาเท่าไหร่ต้นทุนไม่ถึงแสนแม่นมาถึงแสนกับสร้างถ้ากูบ่เห็นไผเสียเพลงนี้ เพราะวันที่โปรโมทฉันโปรโมทคนเดียวไปย้อนดูได้เลย เพลงนี้ฉันทำคนเดียวกว่ามันจะดังได้ดังมาจากที่ฉันเป็นคนทำนี่แหละ เทิงเฮ็ดคลิปดราม่าเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดคลิปแบบคนสงสารเฮ็ดคลิปนั่นนี่นู่นเนี่ยคนเมตตาเฮ็ดคลิปแบบคนเอ็นดูว่าโดนด่าในห้องอัดเพลงมันจะดัง ด่าในห้องอัดเลย อืมถ้าบ่ด่ากันในห้องอัดเดี๋ยวบ่ดังเด้ ถ้าสิว่าจืดหรือชื่อจังซี่แบบนี้ว่าได้เขาต้องด่าในห้องอัดอัดคลิปลงคนให้คนมาเบิ่งหลายๆ เขาว่าแผนระเบิดมันเกิดจากมันสมองแหละ ปัญญาของเราในการสร้างงานออกมา เราเลยรู้สึกน้อยใจว่าโอ้เงินเราก็ไม่ได้เราเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยทำไมถึงไม่เห็นความดีหรือบ้างอย่างน้อยไม่ตอบแทนแต่อย่ามาแว้งกัดลบชาติประมาทคุณได้ไหม อืม คุณเป็นผู้ชายคิดจะเอาชนะแต่ผู้หญิง เรื่องของมึงมึงอย่าคิดเลยเรื่องของมึงที่มึงจะเป็นเรื่องของมึง แต่ว่ากูบอกให้ฟังมากูไม่ได้ประโยชน์จากมองนี่พอสมมือนี่กูหาเงินจากโตเกียวมิวสิกกูได้หยังอืมสมบัติกูกับบ่ได้ YouTube กูกับบ่ได้ อืมอีหยังกูกับบ่ได้กูบ่ได้อย่างที่แต่คนด่ากูว่ามักเว้ามากว่าไปดูต้นตอสาเหตุแต่ละเรื่อง แสะกูว่าสั่นย่ำแสะกูสูบ่คืดพอย่ำแสะกูย่ำกูด่าขึ้นสู่ดีใจ อืมแล้วบ่ต้องมาบอกเข้ามาอยากเจอไม่อยากเจอกูไม่อยากเจออยู่แล้วไม่อยากเจอ คนแบบนี้ประเภทนี้ ถ้ามีความจริงพูดไปเลยมีความจริงมีอะไรอยาก แชร์กันเบ้าไปเลยมันแล้วซะ เพราะมันจบ อืมพอต่อมาคาราคาซังไม่อยาก มาต่อแย่เพราะฉันต้องทำมาหากิน อันนี้อย่างคนมองว่าเพื่อนฟินแลนด์พูดไม่จบไม่สิ้นชอบพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ไปดูต้นตอสาเหตุ ไปเบื้องต้นตอสาเหตุ เลยว่า ทุกอย่างมันเกิดจากอะไรไม่ได้เกิดจากตัวค่อยเลย เกิดจากเบาแซ่เฮ้าเบานันเบานี่เฮ้าแล้วพ่อกูดาขึ้นจีตาย โดนกระทำ ว่ามึงทำมาตายลงหันโหลดเนาะ อืม โดนกระทำอย่างกูอยากเบาอยู่ว่ากูเสียแบบอย่างเนี้ยเนี่ยไม่เคยพูดเพราะเราก็ให้เกียรติเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเราจบไปแล้วเราจบไปแล้วเราอย่ามาพูด จะมาแซะทำไมในเมื่อหากินกับเพลงกูจนว่าออกงานทุกๆวันยังมาเมียที่มาแซะกูมาแซะกูจนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อประโยชน์อะไรอันใดของพวกมึง ประโยชน์อันใดเล่าของพวกคุณ คุณถึงทำแบบนี้ แทนที่คุณจะ โพสต์ขอบคุณหรือคุณเงียบไปก็จบให้คนสงสารทำไมไม่ทำตัวให้คนสงสารทำตัวให้คนด่าทั้งประเทศคนด่าไม่ด่านะมันอยู่ที่ตัวของพวกมึง ฉันไม่สามารถให้คนไปด่าคุณได้ฉันไม่สามารถไปบอกคนด่าคุณได้นอกจากคุณแสดงสันดานและท่าแท้ของคุณให้คนเห็น ใช่ไหม คือฉันไม่สามารถไปไปไปติดป้ายประกาศว่าคุณต้องด่าคนนี้บอสบิ๊กบอกว่า จูงจมูกคนนี้ไปด่า มึงแสดงท่าแท้ออกมาแล้วมึงแสดงสันดานออกมาเขาถึงด่ามึง จะให้พูดไหม เอออยากจบอยากจบปากมึงอยากจบแต่มึงจะจบเมื่อไหร่ กูบริสุทธิ์กูอยากให้สูมีความสุขเลยเพราะว่าอะไรอย่างน้อยลูกกูก็อยู่กับพวกสู ลูกฉันต้องเติบโตกับพวกเธอให้พวกเธอมีกินมีใช้ร่ำรวยและถูกหวย ฉันไม่ต้องการให้พวกเธอเป็นอะไรให้เธอมีความสุขเพราะลูกฉันอยู่กับพวกเธอ คณะเหล่ายาและทุกคนอยู่กับมีความสุข เหตุใดเล่าฉันถึงต้องการให้เธอแย่หรือเสีย แต่นี่อะไรมีแต่วนเวียนมีแต่บอกฉันว่าฉันวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้กูวนเวียนกี่โมง ดูไม่จบดูเพียงแค่คิดสั้นๆแล้วไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ให้เกิดประเด็นจนเกิดเรื่องราวใหญ่ขนาดนี้ต้องคิดพิจารณาว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน ถูกไหม นี่ฉันพูดในนามพูดแบบมีสติพูดแบบผู้ดีมีสกุลพูดแบบ ให้เข้าใจว่า ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันเกิดมาจากพวกมึงทุกเรื่อง พวกมึงไม่หยุดแล้วภาพอะไรกูเป็นผู้ชายรังแกผู้หญิงรังแกเหี้ยอะไร กูรังแกกี่โมงกูทำไมกูก็ทำมาหากินอยู่ กูรังแกเด็กกูรังแก มึงดูสภาพมึงก่อนว่าแต่ละวันมึง โพสอะไรมึงขึ้นเวทีมึงตำเนียนเวลามึงแซะกูบนเวทีเวลามึงอะไรเนี่ย ทำไมกูถึงไม่เคยไปไปไล่สดด่าพวกมึงก็ปล่อยมันไปซะแต่พอมันอะไรที่กูรับไม่ได้เนี่ย โอ้โห กลั่นแกล้งละกูกลั่นแกล้งละกูนั่นกูนี่ละ อันนี้กูงง ขออนุญาตพูดไม่หยาบอันนี้กูงง มึงมามึงอดมาปีนึงแล้วกูอดมาตั้งหลายปีค่ะ เฮ้ยกูพูดเนาะ อืม ไม่มีเรื่องเฮี้ยอะไรเล่นแล้วเรื่องเล่นเรื่องสภาพเรื่องเกย์เรื่องกระเทยเล่นหาพ่อมึงสิ
เข้าใจ
กูถามเลยไม่มีเรื่องเฮี้ยเล่นแล้วเล่นแต่เล่นจะเป็นกระเทยเล่นเกย์เล่นตุ๊ดเล่นแต๋วเล่นหาพ่อมึงสิเล่นตุ๊ดแต๋วกระเทยเกย์ มันยุคเท่าไหร่แล้ว มันจบมาแล้วมึงจะพูดหาพ่อมึงดิกระเทยเกย์น่ะนะ เป็นอะไรก็เป็นช่างเขาสิในเมื่อเขาในในเมื่อเขาอยู่ในสถานะโสดเขาเป็นอะไรเขาเป็นสิแต่ในในระหว่างที่เขามีคู่สมรสอยู่เขาก็เป็นคนดีมาโดยตลอด อีพวกบ้า ปัญญาอ่อนกูจะสอนให้หมดเลยอีพวกปัญญาอ่อนกูจะเบ้ากันกันแล้วจะพูดจบวันนี้เลยนะว่ามึงมีปัญหาอะไรกับเกย์กับกระเทยกับอะไรว่ากูเป็นเป็น อ่ะถ้ากูเป็นแล้วมึงเป็นมึงเป็นอะไร สมมุติ มึงจะตำรวจมาจับคอกูเหรอฮ่าฮ่าจับคอกูอย่างนี้เหรอ ปัญญาอ่อน ไม่มีข้อยัดเยียดข้อกล่าวหาให้กูแล้วแล้วพยายามเอาภาพปลอมๆเหล่าปลอมๆไปดึงภาพในเน็ตบอกว่ากูไปจูบปากกับคนนั้นคนนี้กูบอกเลยว่าระหว่างที่กูมีความรักหรือกูมีครอบครัวกูไม่เคยทำเรื่องเหี้ย อย่างอย่ามาทายเอาผลประโยชน์นี่ก็ได้เพราะมาทายคลิปอนุญาตตำรวจจับ บายออกไปจะมาไกลศูนย์แล้ว คือกูบอกเลยว่าเป็นเหี้ยอะไรกันกับเรื่องเพศสภาพ ถูกไหมมึงเข้าใจไหมกูจะพูดพ่อขุนรามในวันเนี้ย เราพูดแบบนี้ให้มันเข้าใจเลยว่ามึงเป็นอะไรกับเพศสภาพกูถาม มึงเอา สารที่ทำมาจับคอกูในวันนี้ว่ากูเป็นสภาพแบบนี้ตำรวจจับกูในเมื่อ คือไม่มีเรื่องเหี้ยอะไรจะเรื่องกูแล้วเรื่องแต่เรื่องแต่เรื่องเพศกูแล้วมึงเป็นอะไร มึงมีอะไรมึงเปิดออกมาให้มันจบซะ อืม กูก็รอวันนี้มาเหมือนกันเพราะอะไรกูสูญแล้ว อืม แต่ว่าพูดวันนี้พูดจบนะอันนี้อธิบายแบบผู้ดีผู้ดีว่า คือสุดท้ายแล้ววันนี้พูดให้มีสติสตังค์กันนะว่า ให้มีสติเด้อ ฉันไม่เคยถ้าติดตามหรือมีข้อไหนที่ฉันไปพูดแซะใคร ฉันร้องเพลงของฉันเพลงสตอเบอแหลก็ไปโยงกันเองแล้วก็ไปโยงหัวกันเอง ปากบอกว่าไม่ได้สนใจบอกว่าจบจบจบแต่รู้ทุกเรื่องที่กูโพสต์ แล้วฉันมีมูเป็นร้อยเป็นแสนเป็นพันคนฉันมีความรักแปดร้อยเทือแล้วฉันอกหักสามร้อยเทือแล้ว ยังมาวนเวียนกับเรื่องอันนี้อยู่ โอ้ยน้องกูได้เมีย ฉันเหนื่อยมากแต่ว่าฉันก็สู้อยู่